Lottobanban สวัสดีข่าวนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางฮานอยวันที่ แปด พฤษภามาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูของเมื่อวานนะ วันที่ เจ็ด พฤษภานะคะ มาดูกันว่า Lottobanban ให้แนวทางอะไรกันไปบ้างทุกคน วันนี้ปังมากนะคะ ปังกว่าวันที่สี่ทุกคน อ่า วันที่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าวันนี้ปังขนาดไหนนะคะ ปังจริงๆนะคะ อืม ปังมากนะคะ ปังแบบดีใจมากนะทุกคนนะ มาดูกันนะคะ มาดูนะ แนวทางพิเศษกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอซูมนิดนึงทุกคนนะคะ พิเศษของเรานะคะ พิเศษของเราเนี่ยหนึ่งหกสองศูนย์เก้าทุกคนมาดูกัน หนึ่งหกสองศูนย์เก้าเอาสีอะไรดี หนึ่งหกสองศูนย์เก้าโอเค เรามาดูกันก่อนนะคะ เรามีตัวเน้นนะคะ นี่นะ พิเศษตัวเน้นไปละหนึ่งนะคะ ล่างนะคะ หนึ่งหกสองเรามีไหมมีค่ะหกสองตัวเจาะนะคะ นี่เลยบนล่างนะทุกคนบนล่างนะคะ บนล่างบนล่างนะคะ ดีใจมากๆนะเด้งนะคะ เด้งเด้งนะคะ พิเศษนะคะ ส่วนปกติเรามาลองดูกันสามแปดสองสี่สี่แปดสองมีไหมแปดสองตรงๆทุกคนแปดสองตรงๆตรงนี้เลยนะคะ บนนะคะ เสร็จเราอีกหนึ่งนะคะ YouTube ปังมากวันนี้ในห้องเนี่ยวันนี้ในห้องเราต้นบ้านฟันแปดทุกคนฟันแปดทุกฮานอยนะคะ ในห้องก็จะได้แค่ปกติกับ วี ไอ พี นะทุกคนนะคะ ไม่ได้พิเศษนี่คือ ย้อนนะคะ สูตรย้อนนะ ไม่เป็นไรนะคะ วี ไอ พี ของเรามาดูกันเนี่ยปังกว่าวันที่สี่ไงรู้ไหมพิเศษกับปกติเขาเด้งบนล่างวันที่สี่อ่ะ วันที่สี่เด้งแค่ชุดเดียวนะคะ วันที่สี่มาลองดูกันก็ได้ วันที่สี่เนี่ย เขาเด้งแค่ วี ไอ พี แต่วันที่เจ็ดเนี่ยเด้งทั้งพิเศษและ วี ไอ พี นะทุกคนนะคะ วี ไอ พี ของเราได้แปดหนึ่งตรงๆนะคะ แปดหนึ่งตรงๆ ตรงนี้นะคะ บนแล้วล่างหนึ่งหกเจาะตรงนี้นะคะ แคปไปนะเผื่อไม่เจอตัวถูกนะทุกคนนะใครใครที่บอกว่าแคปไปแล้วไม่มีตัวถูกนะเมื่อวานนี้ไม่เข้าจริงๆอันนี้ก็ยอมรับนะคะวันนี้ เราปังๆนะทุกคนดีใจจังนะคะ ดีใจจริงๆนะคะ ดีใจมากๆนะคะ ส่วนแนวทางหวยลาวเนี่ยเราต้นบ้านไม่แน่ใจเนาะก็เลยไม่ได้ลง YouTube นะคะ แต่ในห้องก็ปังๆกันอยู่นะคะ ปังสี่นะสี่สองเจาะแตกนะคะ ในห้องนะ เกือบเกือบได้สามตัวตรงนะทุกคนนะในห้องนะคะ เราต้นบ้านเรียงผิดตัวไปนิดนึงนะคะ ไม่งั้นก็จะได้สามตัวนะคะ นี่เลยนะคะ ปังมากนะคะ พิเศษปกติปกติกับเอ่อ ปกติได้แปดสอง วี ไอ พี เด้งพิเศษเด้งนะคะ ส่วนสามตัวนะทุกคนสามตัวก็ ก็ใกล้เคียงอยู่มั้งแล้วต้นบ้านให้ห้าหกสองมาหนึ่งหกสองทุกคนนะคะ นะ ก็พิจารณาดูนะคะ นี่นะสามสองเก้าหนึ่งอย่างนี้นะคือมันชอบมันชอบย้อนออกนะสามตัวนะคะหนึ่งหกสองอันนี้เรามีสองเก้าหนึ่งนะคะ อืม ทุกคนก็พิจารณาดูนะคะเอาไปปรับใช้กันไปเนาะวันนี้ก็เราต้นบ้านพอใจมากๆนะสำหรับ สามในสามไม่พอนะคะนะแถมยังเด้งสองห้องอีกนะคะก็ดีใจมากๆนะทุกคนนะคะสำหรับ วันนี้ใครได้อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะคะแล้วต้นบ้านก็ยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะนะมาต่อกันวันที่แปดนะคะหน้าสุดท้ายเลยทุกคนนะหน้าสุดท้ายจริงๆสมุดหมดจริงๆนะคะคือไม่ได้ออกไปซื้อใหม่เลยด้วย เอโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วต้นบ้านก็ไม่ไม่ค่อยได้ออกไปจากบ้านนะคะแต่ว่าก็คงต้องไปซื้อใหม่แล้วแหละมัน มันหมดแล้วจริงๆนะทุกคนนะคะเอาล่ะนะคะวันที่แปดเรามาลองดูกันนะทุกคนนะ มาลุ้นกันต่อนะคะวันที่แปดนะคะแล้วต้นบ้านก็มีตารางมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะก็จะมี เอ่อ เจ็ด หกห้านะคะเจ็ดหกห้า หนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดหกห้าหนึ่งศูนย์เก้านะคะเอาละไปเจาะกันก่อนเลยค่ะเจาะกันเลยนะก็จะได้เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าก็หกหนึ่งมาอีกแล้วทุกคนหกหนึ่ง หกศูนย์หกเก้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้านะคะสำหรับตัวเจาะปกติเก้าชุดนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเรามาดูตัวเด่นกันก่อนนะเราต้นบ้านก็ยังคิดว่า อืม ก็ยังคิดว่าหกเก้านะคะยังยังปักใจตำแหน่งนี้อยู่นะทุกคนนะคะ จนกว่ามันจะ หลุดสัก สองสามวันนะทุกคนตำแหน่งนี้ถึงจะไม่เอานะคะเด่นๆน่าจะเป็นชุดหกเก้านะทุกคนนะเดี๋ยวขอขีดสีนิดนึงนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต้นบ้านนะคะ นี่นะก็ไม่ต้องเชื่อเราต้นบ้านมากมากนะก็เดี๋ยวมันจะมีคำเตือนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะว่าแนวทางเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนนะ มาดูกันเลยว่าชุดหกเก้ามีชุดอะไรบ้างนะคะก็จะมีเจ็ดเก้า หกเก้า ห้าเก้านะคะ หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้านะคะห้าชุดนะคะสำหรับตัว เน้นตัวเด่นนะคะวันนี้ขอให้เราโชคดีปังๆกันอีกเนาะนะคะสำหรับตัวกันมีให้แน่ๆค่ะตัวกันนะคะ ตัวกัน เราจะมาขอกันเป็นอันนี้เป็นหลักเก้าแล้วกันเนาะเปลี่ยนตรงนี้เป็นหลักเก้าเราก็จะได้เก้าหนึ่งทุกคนนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ให้มาอีกแล้วทุกคนอ่ะเก้าเก้าอีกตัวหนึ่งนะคะเก้าเก้าอีกตัวหนึ่งทุกคนนะคะ อืม เจ็ดหก แต่ต้นบ้านก็ชอบเจ็ดหกนะทุกคนขอเสริมอีกสักตัวหนึ่งนะคะเจ็ดหกนะคะ นะเจ็ดมันมาเยอะเหลือเกินนะก็ไม่แน่นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็ ฝากทุกคนพิจารณาด้วยนะคะมาไม่มาก็มาลุ้นกันดูเนาะวันพรุ่งนี้นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะขอให้ทุกคนทำความเข้าใจด้วยนะคะ สำหรับสามตัวนะใครอยากจะไว้ลุ้นนะคะแป๊บหนึ่งนะ สามตัว อ่ะ นี่ทุกคนดูตามนี้เลยนะสามตัวจะเป็น นี่ก็ได้นะแปดเนี่ยมันชอบย้อนออกย้อนอย่างนี้ทุกคนมันชอบออกย้อนนะคะออกย้อนนะ ตารางนี้นะคะตารางนี้นะสามตัว เดี๋ยวจะลองเขียนให้ก็ได้ค่ะ นะ อืม เดี๋ยวเอาตัวไหนดีสามตัว อ่าฮะ หก หกเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เอาตำแหน่งที่มันเคยมาแล้วกันเนาะทุกคนนะคะ สอง เจ็ดหก สองเจ็ดเก้า นะคะ อืม หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้าไปยังทุกคนเนาะมันมาแล้วใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่นะ หนึ่งศูนย์เก้าแล้วกันนะคะทุกคนนะคะก็เราเติมบ้านก็ไม่ค่อยถนัดสามตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวลงไปไม่เขียนไว้ให้เดี๋ยวก็มีพี่ๆที่เขาอยากจะลองเอาไว้ เอาไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวมาถามอีกนะคะก็เราเติมบ้านก็เป็นแนวทางให้ประมาณนี้เนาะสำหรับสามตัวเราเติมบ้านไม่ค่อยถนัดนะคะแต่ว่าก็ตรงนี้ก็เป็นแนวทางนะทุกคนนะพิจารณาดูนะเผื่อมีตัวชอบใจตรงกันนะคะเดี๋ยวไงพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อนะทุกคนนะสำหรับหวยลาวเนี่ยงวดต่อไปเราเติมบ้านจะลงให้ใน YouTube ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้าห้องไลน์ก็ตรงนี้นะคะ ไลน์ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปด นะคะทุกคนนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ